กับสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video เมื่อหนุ่มฮอตที่สุดในโรงเรียน ถูกแฟนสาวดาวโรงเรียนบอกเลิก เขาจึงพนันกับเพื่อนว่าจะปั้นสาวสุดเฉิมให้เป็นดาวโรงเรียนขึ้นมา เรื่องราวจะเป็นอย่างไร มารับฟังไปพร้อมๆกันครับ กับการสปอยหนังเรื่อง She All That สาวเอ๋อสุดหัวใจ หนังเปิดมาที่สาวน้อยสุดน่ารักที่ชื่นชอบและหลงไหลในงานศิลปะมากๆ เธอชื่อว่าเลนี่บ็อกนางเอกของเรา เธออาศัยอยู่กับพ่อและน้องชายชื่อไซมอน ซึ่งเธอก็ต้องปลุกน้องชายให้ตื่นกินข้าวไปโรงเรียนประจำ โดยการปลุกของเธอเนี่ยก็คือการขู่น้องว่าถ้าไม่ตื่นเนี่ยจะถุยน้ำลายลงแก้วผลไม้ของน้องทำให้น้องชายเนี่ยรีบตื่นเลย จากนั้นพ่อของพวกเขาเนี่ยก็ไปส่งทั้งคู่ไปโรงเรียน โดยรถกระบะคันเก่าคู่ใจของพ่อ พ่อนั้นทำงานเป็นคนล้างสระน้ำครับ ถึงจะไม่รวยนัก แต่เขาเนี่ยก็คอยรับส่งดูแลลูกๆอย่างดี และเราก็จะได้เจอกับพระเอกแซ็กซิเลอร์หนุ่มสุดฮอตประธานโรงเรียน เขาเป็นผู้ชายที่หญิงแทบทุกคนในโรงเรียนอยากควงด้วย ขนาดทักชื่อผู้หญิงมั่วๆ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยดีใจเฉย แซ็กมีเพื่อนที่สนิทแก๊งเดียวกันสองคน ดีนกับเพสตัน จากนั้นแซกก็ไปตามหาแฟนของเขาที่ไม่ได้คุยกันมาหนึ่งอาทิตย์ เนื่องจากโรงเรียนหยุด เธอชื่อว่าเทเลอร์ สาวสวยดาวโรงเรียน แต่เมื่อพบกันเทเลอร์กลับบอกแซกว่าขอเลิกกับเขา บอกว่าเราเนี่ยเข้ากันไม่ได้ ทั้งที่เข้าไปหลายทีละแซกเนี่ยก็งงมากๆ จู่ๆมาบอกเลิกกัน เขาก็ขอถามเหตุผลจากเทเลอร์ ซึ่งเธอก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยถูกเชิญไปงานปาร์ตี้ริมสระน้ำและได้เจอกับดาราซีรีส์ที่ชื่อว่าบ็อกฮัสสัน และได้ลงเอยด้วยการสะเบลอหึมกันอย่างเมามัน แถมบอกกับแซกว่าคบกับเขาเนี่ยเล่นๆเท่านั้น ไม่คิดว่าแซกเนี่ยจะคิดจริงจังกับเธอทำเอาแซกเนี่ยเหวอไปเลยนะ และก็ตัดไปที่นางเอกเลนี่ เธอกำลังเรียนชั่วโมงศิลปะ ซึ่งอาจารย์ก็เลยมาบอกเธอว่างานที่เธอทำเนี่ยยังไม่แสดงถึงตัวตนของเธอออกมา ซึ่งก็มีเพื่อนสาวพังเนี่ยเดินมาปลอบเธอว่างานของเลนี่เนี่ยสวยออก และบอกว่าศิลปินจะดังเนี่ยบางทีต้องเสียชีวิตก่อน ก็เลยแนะนำให้เลนี่เนี่ยไปตายดูเพื่อผลงานเธอเนี่ยจะดังขึ้นมาจะบ้าหรือไง เวลาต่อมาข่าวเรื่องแซกถูกแฟนบอกเลิกก็ดังไปทั่วโรงเรียน เพราะดีเจโรงเรียนประกาศบอกหมด แถมเพสตันเพื่อนสนิทของเขาก็ยังมาล้อแซกว่าแซกเป็นถึงประธานนักเรียน มาปล่อยให้สาวบอกเลิกได้ยังไงเสียฟอร์มแย่ แซกก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่สนใจหรอก เขาเนี่ยจะจีบใครมาแทนเธอก็ได้ แต่เพื่อนทั้งสองคนของเขาก็บอกว่าถึงจีบคนอื่นเนี่ยก็ไม่ใช่เทเลอร์ เพราะเธอเนี่ยคือดาวโรงเรียน แซกเนี่ยก็เลยบอกเพื่อนว่าผู้หญิงคนอื่นเนี่ยก็สามารถเป็นดาวโรงเรียนได้เหมือนกัน และเขาเนี่ยจะทำให้พวกเธอเป็นดาวโรงเรียนในหกอาทิตย์ให้ดู ซึ่งเพสตันที่ได้ยินอย่างนั้นก็พนันว่าแซกเนี่ยทำไม่ได้ ซึ่งแซกเนี่ยก็บอกว่าเขาทำได้ ให้เพื่อนบอกเงื่อนไขมา เพสตันก็บอกว่าเขาเนี่ยจะเลือกผู้หญิงให้ แซกเนี่ยก็ตอบตกลง จากนั้นพวกเขาก็ไปตระเวนดูเหล่าสาวๆในโรงเรียน และก็ได้เจอกับเลนี่ที่เดินถืออุปกรณ์วาดรูปมาหกล้มพอดี เพสตันก็เลยตกลงเลือกเธอทันที ซึ่งแซกเนี่ยก็จะไม่เอานะตอนแรก เพราะเลนี่เนี่ยเป็นสาวเฉิมมากๆ แต่แซกเนี่ยก็พนันกับเพื่อนแล้วครับ เขาเนี่ยจึงต้องยอม แซกก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปคุยกับเลนี่ แต่พอเลนี่เห็นแซกเนี่ยก็รีบเดินหนีเขาเลยนะ แซกเนี่ยถึงกับหน้าแตกเพื่อนหัวเราะกาก เวลาต่อมาแซคก็กลับบ้านก็เลยมาเจอน้องสาวของเขาที่ชื่อว่าแม็กเคนซี่เธอเนี่ยก็ถามเรื่องที่แซคเนี่ยโดนบอกเลิกแซคเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นอะไรหรอกแต่ตอนนี้เนี่ยเขาโดนสาวคนนึงเนี่ยเชิดใส่น้องสาวเนี่ยก็บอกว่ารู้สึกชอบเธอเลยนะและก็บอกพี่ว่าถึงพี่จะหล่อเนี่ยแต่ก็ต้องมีคนที่ไม่ชอบพี่บ้างจึงบอกให้แซคเนี่ยลองสืบดูว่าเธอคนนั้นเนี่ยชอบอะไรและให้พี่เนี่ยลองใช้ความพยายามในการจีบผู้หญิงหน่อย จากนั้นแซคก็ได้ไปพบกับพ่อของเขาซึ่งพ่อเนี่ยก็ได้บ่นเรื่องที่ไม่มีมหาลัยไหนเนี่ยตอบกลับรับแซคเข้าเรียนสักทีแซคเนี่ยก็เลยบอกให้พ่อเนี่ยรออีกสักพักแต่จริงๆแล้วทุกมหาลัยได้ตอบรับแซคกลับมาหมดเพราะแซคเนี่ยเป็นคนเรียนเก่งแต่ที่ไม่บอกพ่อเนี่ยเพราะแซคยังไม่รู้ว่าอยากเรียนที่ไหนกันแน่ เวลาต่อมาแซคก็ได้มาที่ร้านอาหารที่เลนี่เนี่ยทำงานอยู่เขาเนี่ยก็พยายามตื้อขอคุยกับเลนี่จนเลนี่ใจอ่อนยอมคุยด้วยแต่เลนี่เนี่ยกลับคิดว่าที่แซคเข้าหาเธอเนี่ยเพราะอยากให้เธอเนี่ยติวหนังสือให้เธอจึงบอกกับแซคว่าเธอเนี่ยเรียนไม่ค่อยเก่งแซคก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เข้าหาเธอเรื่องนั้นซึ่งก็ได้เหลือบไปเห็นคราบสีที่เลอะรองเท้าเลนี่แซคเลยบอกว่าเขาเนี่ยอยากให้เลนี่เนี่ยติวเรื่องศิลปะให้เลนี่เนี่ยก็เลยยอมคุยกับแซคขึ้นมาหน่อยแต่ก็บอกว่าไว้ว่างๆเนี่ยจะติวให้ซึ่งเพื่อนสนิทของเลนี่ชื่อเจสซี่ก็อยู่ที่นั่นพอดีก็บอกว่าเขาเนี่ยมีตั๋วชมงานศิลปะและบอกให้ทั้งคู่เนี่ยไปดูด้วยกันคืนนี้เลยสิเลนี่เนี่ยก็รีบไปดักเพื่อนเอาไว้แต่เพื่อนเนี่ยก็บอกให้เธอเนี่ยเปิดใจไปเที่ยวกับผู้ชายดูบ้างหนุ่มฮอตเนี่ยอุตส่าห์มาตามจีบเธอเลนี่จึงกลับไปบอกแซคว่าให้มาเจอเธอที่งานโชว์ศิลปะคืนนี้ตอนหนึ่งทุ่ม และในคืนนั้นแซคก็ได้ไปสถานที่โชว์งานศิลปะซึ่งก็เป็นโชว์ที่ดูแล้วเนี่ยต้องร้องว่าอีหยังวะและเลนี่ก็ได้ร่วมแสดงโชว์นั้นด้วยเมื่อโชว์จบพิธีกรเนี่ยก็ขอให้แซคขึ้นเวทีเพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ซึ่งตอนแรกแซคเนี่ยก็จะไม่ขึ้นนะเพราะยังงงๆอยู่เลยแต่เขาเนี่ยก็ขึ้นไปแล้วก็ต้องหาโชว์เนี่ยมาแสดงเขาก็ได้หยิบถุงถั่วออกมาแล้วก็ได้เดาะเป็นลูกบอลเลยเขาเนี่ยก็เดาะไปพร้อมพูดว่าอย่าตกอย่าตกแต่สุดท้ายเนี่ยก็ตกแซคก็ได้พูดคำคมตบท้ายว่าในไม่ช้าหรือเร็วเนี่ยมันก็ต้องตกอยู่ดีซึ่งก็ทำให้ทุกคนเนี่ยพากันตบมือพอเสร็จงานแซคเนี่ยก็บอกกับเลนี่ว่าเขาเนี่ยตื่นเต้นสนุกมากเพราะไม่เคยแสดงอะไรมาก่อนขณะที่ทั้งสองเดินกลับแซคก็ถามกับเลนี่ว่าทำไมเธอเนี่ยไม่ใส่คอนแทคเลนส์แทนแว่นตาเลนี่ก็บอกว่าไม่ชอบใส่แล้วก็ถอดแว่นออกซึ่งแซคที่เห็นเนี่ยก็พูดว่าตาเธอเนี่ยสวยจริงๆแต่เลนี่เนี่ยกลับไม่ซึ้งนะเพราะคิดว่าแซคเนี่ยมาใช้มุกตื้นๆเพื่อจีบเธอเธอก็เลยโมโหกลับบ้านไปเลย เวลาต่อมาแซคก็มาที่บ้านเลนี่และได้เจอกับพ่อของเธอพ่อในกระดานเอากางเกงในที่เก็บได้ตอนทำงานล้างสระน้ำมาให้ดูซะงั้นและไซมอนน้องเลนี่เมื่อเห็นแซคมาเนี่ยก็รีบเข้ามาชวนไปเล่นเกมด้วยกันจากนั้นเลนี่ก็ออกมาแซคก็เข้าไปคุยด้วยบอกว่าเขาเนี่ยทำผิดอะไรทำไมเธอเนี่ยต้องหลบหน้าหลบตาเขาด้วยและก็ได้ชวนเธอเนี่ยไปเที่ยวทะเลด้วยกันแต่เลนี่ก็บอกว่าเธอไม่ว่างแซคเนี่ยจึงจะเล่นเกมกับน้องชายไซมอนอยู่ที่นี่เลนี่จึงต้องจำใจตกลงไปเที่ยวทะเลด้วยเพราะไม่อยากให้แซคเนี่ยอยู่กับที่บ้าน จากนั้นทั้งคู่ก็ไปเที่ยวริมทะเลด้วยกันซึ่งไม่นานเหล่าเพื่อนๆของแซคเนี่ยก็มาที่นี่พอรู้ข่าวว่าแซคเนี่ยพาสาวมาเที่ยวทะเลและเลนี่เนี่ยเธอก็ได้เปลี่ยนชุดว่ายน้ำซึ่งก็ทำเอาหนุ่มๆอึ้งกันเลยนะเพราะเธอเนี่ยโคตรเซ็กซี่พวกเขาก็ได้เล่นวอลเลย์บอลชายหาดกันอย่างสนุกสนานและพอจะกลับทุกคนก็ได้ชวนให้เลนี่ไปงานปาร์ตี้ในคืนนี้เลนี่เนี่ยก็ลังเลตอนแรกแต่เธอเนี่ยก็ตอบตกลงซึ่งพอทุกคนกลับเนี่ยเลนี่เนี่ยก็ดันบอกกับแซคว่าเธอไปงานปาร์ตี้ด้วยไม่ได้เพราะลืมไปว่าวันนี้เนี่ยเธอต้องจัดบ้านใหม่ และเมื่อเลนี่กลับบ้าน เธอก็ได้โทรหาเจสซี่เพื่อนของเธอ เรื่องความสัมพันธ์ของเธอกับแซค โดยเพื่อนนั้นก็แนะนำให้เธอเนี่ยลองคบกับแซคดู บอกให้เธอเนี่ยควรรับอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตบ้าง จากนั้นไม่นานแซคก็ได้มาหาที่บ้าน และก็ได้พาคนมาช่วยเลนี่จัดบ้านใหม่ เพื่อเธอเนี่ยจะได้ไปงานปาร์ตี้ แต่เลนี่ก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่มีชุดใส่อีก ซึ่งแซคเนี่ยก็ได้พาน้องสาวของเขาเพื่อมาแปลงโฉมให้เลนี่โดยเฉพาะจากนั้นน้องสาวของแซคเนี่ยก็ได้ทำการถอนขนตา แต่งหน้าทำผมหมดจดให้เลนี่ ซึ่งเลนี่ก็ได้กลายเป็นสาวผมสั้นสุดน่ารัก แซคกับน้องชายเห็นเนี่ยถึงกับตะลึง แต่เธอก็ดันเดินเกือบตกบันได ดีนะแซครับไว้ทัน จากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางมางานปาร์ตี้ด้วยกัน เพสตันก็ได้เข้ามาคุยกับแซคเรื่องเลนี่ เพราะแซคเนี่ยดูจริงจังไปแล้ว แต่แซคก็ปากแข็งบอกว่าแค่อยากชนะพนันแค่นั้น เทเลอร์กับแฟนเก่าของแซคที่มางานกับแฟนใหม่ ก็ได้เห็นเลนี่มาที่งาน จึงเข้ามาต่อว่าเธอที่มาที่นี่ บอกว่าใครเนี่ยเชิญเธอมา แถมดูถูกที่พ่อของเลนี่เนี่ยเป็นแค่คนล้างสระน้ำและได้เทเหล้าใส่ชุดของเลนี่ แต่เลนี่เนี่ยก็ไม่ตอบโต้พูดแค่เพียงว่าขอบใจ และได้ตอบกลับว่าที่เมื่อก่อนเธอเลี่ยงสถานที่แบบนี้ และคบคนแบบนี้เนี่ยมันถูกแล้ว แต่เทเลอร์ก็พูดดูถูกเธอต่ออีกทำให้เลนี่เนี่ยวิ่งออกจากงาน แซกก็วิ่งตามไป เลนี่เนี่ยร้องไห้ และบอกแซกว่าเธอเคยสัญญากับตัวเองว่าจะไม่มางานแบบนี้ ซึ่งแซกเนี่ยก็พูดกับเธอว่าการเจอคนหมู่มากเนี่ยก็มีคนดีคนไม่ดีปะปนกันไป เลนี่ก็บอกแซกว่าเธอเนี่ยอยากกลับบ้าน ทั้งคู่จึงพากันกลับ วันต่อมาเมื่อเลนี่มาที่โรงเรียนปกติ คนในโรงเรียนก็ต่างยิ้มให้ และก็ต่างชมเธอว่าเจ๋งมาก เลนี่เนี่ยก็งงมากเกิดอะไรขึ้นเนี่ย และเธอเนี่ยก็พบว่ามีคนส่งชื่อเธอเข้าประกวดชิงตำแหน่งราชินีงานพรอม ซึ่งทำให้เลนี่เนี่ยต้องลงแข่งแบบงง จากนั้นเทเลอร์เนี่ยก็ถูกแฟนใหม่ลาลาซีรีส์เนี่ยบอกเลิก ซึ่งก็ด้วยเหตุผลที่เธอเนี่ยบอกกับแซกก็คือแค่คบกับเธอเล่นๆ เธอเนี่ยก็ร้องไห้รีบกลับมาบอกเพื่อนๆ แถมยังได้รู้ว่าเลนี่เนี่ยลงแข่งชิงตำแหน่งราชินีงานพรอมกับเธอทำให้เธอเนี่ยยิ่งโมโหเข้าไปใหญ่ ขณะเดียวกันแซกกับเพื่อนผู้ชายที่เพิ่งเตะฟุตบอลเสร็จก็มาเปลี่ยนชุดที่ห้องแต่งตัว เพสตันเนี่ยก็เข้ามาแซวแซกเรื่องที่เทเลอร์ตอนนี้เนี่ยโสดแล้วให้แซกยอมแพ้พนันตอนนี้ก็ได้ แล้วก็แซวเล่นๆว่าแซกเนี่ยอยากฟันเลนี่หรือเปล่า แต่คำนี้เนี่ยก็ทำให้แซกเนี่ยหัวร้อนเข้าไปต่อยเพสตันทันที เพสตันเนี่ยก็เลยโมโหต่อว่าแซกครับ แล้วก็บอกว่าแซกเนี่ยต้องแพ้พนันเวลาต่อมาการหาเสียงระหว่างเลนี่กับเทเลอร์ในโรงเรียนเนี่ยก็แข่งขันกัน แต่เลนี่เนี่ยก็เอาแต่หมกตัวทำงานศิลปะของเธอ โดยเธอเนี่ยกำลังตั้งใจวาดรูปแม่ของเธอที่เสียไปแล้ว แซกก็ได้เข้ามาหาและก็ได้ถามถึงเรื่องราวของแม่เธอ เลนี่ก็เล่าว่าแม่เธอเนี่ยเป็นศิลปินทำให้เธอเนี่ยชอบงานศิลปะ แม่ของเธอเนี่ยเสียชีวิตจากมะเร็ง และตั้งแต่นั้นเนี่ยก็ทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นคนเก็บตัวไม่กล้าเข้าสังคมเท่าไหร่ ซึ่งเลนี่ตอนนี้ก็ได้รู้ว่าแซกเนี่ยไม่ยอมตอบรับเข้ามหาลัยสักที เธอจึงถามว่าทำไมเนี่ยเขาไม่ตัดสินใจ แซกจึงเล่าปัญหาให้ฟังว่าจริงๆแล้วพ่อของเขาเนี่ยอยากให้เข้าเรียนมหาลัยที่พ่อชอบ ซึ่งถ้าเขาตอบตกลงไม่ถูกใจพ่อ พ่อก็อาจไม่พอใจ จากนั้นเลนี่ก็ถามว่าแซกน่ะทำไมมาที่นี่ แซกน่ะก็บอกว่าลืมไปแล้ว และจะเข้าไปจูบเลนี่ แต่เลนี่ก็ถามอีกว่านี่ไม่ใช่วิธีลัดในการเป็นดาวโรงเรียนใช่ไหม ซึ่งแซกเนี่ยก็ไม่ตอบ และก็บอกว่าเขาเนี่ยต้องรีบกลับแล้ว และก็กลับไปเลย เลนี่เนี่ยก็งงเลยนะอะไรวะ จะมาก็มาจะไปก็ไป จากนั้นแซคเนี่ยเขาก็รู้สึกผิดและกังวลมากๆว่าเลนี่เนี่ยจะรู้เรื่องที่เขาเนี่ยแค่พนันกับเพื่อนเพื่อจะปั้นเธอเป็นดาวโรงเรียนเท่านั้นซึ่งเขาเนี่ยก็คิดมากจนเก็บเอาไปฝัน เวลาต่อมาที่โรงเรียนเนี่ยคนก็แบ่งเป็นสองฝ่ายครับก็คือเลือกเลนี่กับเลือกเทเลอร์เป็นราชินีในงาน prom ซึ่งเลนี่เนี่ยก็ได้มาทานข้าวกับเพื่อนและก็ได้ถามเพื่อนของเธอว่าเธอเนี่ยน่าจูบไหมซึ่งก็เพราะว่าแซคเนี่ยไม่ยอมจูบเธอเมื่อคืนนั่นแหละและไซมอนน้องของเลนี่เขาน่ะก็ถูกแก๊งผู้ชายในโรงเรียนในรุมแกล้งโดยการใส่ขนเพชรลงบนพายเพื่อล่อให้ไซมอนกินแต่แซคก็เข้ามาเห็นซะก่อนก็เลยบังคับให้พวกมันเนี่ยกินพายขนเพชรซึ่งก็กินจนเกือบอ้วกเลยนะ จากนั้นขณะที่เลนี่ทำงานอยู่ที่ร้านอาหารเพสตันก็ได้เข้ามาหาและเข้ามาคุยท่าทางจะจีบเธอและได้ชวนเธอไปงาน prom ด้วยกันแต่เลนี่ก็ไม่สนใจเพสตันก็เลยบอกเลนี่ว่าแซคนั้นไม่ได้สนใจเธอจริงๆหรอกเป็นเพราะเขาเนี่ยอกหักจากแฟนเก่าเท่านั้นแถมตอนนี้เนี่ยเธอยังโสดแล้วและถามว่าแซคเนี่ยชวนเลนี่ไปงาน prom หรือยังซึ่งแซคเนี่ยก็ยังไม่ได้ชวนเธอเลยนะ เวลาต่อมาก็เหลืออีกสองอาทิตย์ที่จะถึงงาน prom การหาเสียงเพื่อแย่งชิงตำแหน่งราชินีระหว่างเลนี่กับเทเลอร์ก็ประชันกันอย่างดุเดือดและในขณะที่แซคกำลังเตรียมงานอยู่เทเลอร์ก็เข้ามาคุยพูดขอโทษเรื่องที่ผ่านมาและขอชวนแซคไปงาน prom ด้วยกันแต่แซคก็บอกว่าเขาเนี่ยคิดจะชวนคนอื่นแล้วเทเลอร์ก็บอกว่าคงไม่ใช่เลนี่นะแซคเนี่ยก็บอกว่าใช่เธอจึงชี้ให้เขาดูว่าตอนนี้เนี่ยเพสตันเพื่อนของเขาได้ชวนเลนี่ไปงาน prom แล้วแซคที่เห็นเนี่ยก็รีบเข้าไปทันทีและถามเพสตันว่าเขาเนี่ยชวนเลนี่ไปงาน prom เหรอเพสตันก็บอกว่าใช่แซคก็พูดว่านี่มันทุเรศซึ่งเลนี่เนี่ยก็ถามว่ามีคนชวนเธอไปงานเนี่ยมันทุเรศตรงไหนแซคก็บอกเธอคิดว่าเราเนี่ยจะไปงานด้วยกันแต่เพสตันเนี่ยก็หลุดปากพูดเรื่องที่พนันกับแซคว่าแซคเนี่ยจะปั้นเลนี่ให้เป็นดาวเท่านั้นบอกความจริงกับเลนี่ว่าแซคเนี่ยแค่คิดอยากจะปั้นเธอพอเลนี่ได้รู้ความจริงเนี่ยถึงกับช็อกและก็ถามแซคว่าจริงไหมแซคเนี่ยก็พยักหน้าเลนี่เนี่ยจึงรีบเดินหนีไป จากนั้นเลนี่ก็เก็บตัววาดรูปแม่ของเธอแซคก็พยายามโทรหาแต่น้องชายเธอเนี่ยก็ด่ากลับแทนพี่สาวซึ่งพ่อของเลนี่เนี่ยก็ได้เข้าไปคุยกับเธอเพื่อขอบคุณเรื่องที่เลนี่เนี่ยช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวแต่พ่อก็บอกเลนี่ว่าเลนี่เนี่ยควรไปใช้ชีวิตเหมือนเด็กอายุสิบเจ็ดบ้างและขอร้องให้ลูกเนี่ยไปงาน prom พร้อมบอกว่ามีผู้ชายมารอรับเธอข้างบนแล้วเมื่อเลนี่ขึ้นไปดูก็พบกับเพสตันเนี่ยมารอรับเธอซึ่งทั้งสองเนี่ยก็ได้ไปงาน prom ด้วยกัน ทางด้านแซคเขาก็ควงน้องสาวตัวเองไปงานเมื่อมาถึงเทเลอร์ก็มาลากเขาไปเต้นด้วยกันซึ่งเขาก็ได้เห็นเลนี่เต้นคู่กับเพสตันอย่างสนุกสนานเขาเนี่ยก็หึงหนักมากและในขณะที่ทุกคนสนุกกันเจสซี่เพื่อนของเลนี่กับน้องสาวของแซคก็ได้เจอกันและก็ปิ๊งกันซะงั้นจากนั้นเพสตันก็ได้ไปเข้าห้องน้ำและได้โชว์กุญแจห้องที่เขาเนี่ยจะชวนเลนี่ไปเผด็จศึกที่ห้องนี้ให้เพื่อนดูแต่ทุกคนเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้แอมเธอหรอกเพราะเธอเนี่ยฉลาดแต่แซคก็บอกว่าต้องได้ซึ่งก็บังเอิญที่เจสซี่เพื่อนเลนี่เนี่ยอยู่ในห้องน้ำพอดีได้ยินหมดก็เลยรีบนำเรื่องนี้เนี่ยไปบอกน้องสาวแซคและไม่นานผลคะแนนโหวตผู้ที่ได้รับเลือกเป็นราชาและราชินีงาน prom ก็ประกาศฝ่ายชายที่ได้รับเลือกก็คือแซคฝ่ายหญิงเนี่ยก็คือเทเลอร์ซึ่งเลนี่ก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรที่ไม่ได้รับเลือกแถมบอกว่าเทเลอร์เนี่ยเหมาะสมแล้วเพสตันเนี่ยก็ได้รีบชวนเธอออกจากงานทางด้านเจสซี่กับน้องสาวแซคก็เลยรีบไปบอกแซคเรื่องที่เพสตันเนี่ยวางแผนชวนเลนี่ไปโรงแรมแซคเมื่อรู้เรื่องเนี่ยก็รีบออกตามหา และก็ได้โทรเช็คข้อมูลโรงแรมต่างๆ แต่เขาเนี่ยก็ไม่เจอ จากนั้นเมื่อเลนี่กลับมาบ้าน เธอก็ได้มาเจอกับแซครออยู่ แซคก็รีบเข้ามาถามว่าเธอเนี่ยเป็นอะไรไหมพอรู้เรื่องแผนการของเพสตันแล้ว แต่เลนี่ก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่เป็นอะไร เพราะเธอเนี่ยมีเครื่องกดแล้วมีเสียงดังเป็นครึ่งไมล์ซึ่งเธอเนี่ยกดใส่หูเพสตัน ไม่รู้ตอนนี้เนี่ยหูจะหนวกไหมแซคเนี่ยจึงขอโทษเลนี่ว่าเขาพนันกับเพื่อนเรื่องนั้นเนี่ยก่อนที่จะรู้จักเธอ และบอกเลนี่ได้สอนให้เขาได้เห็นความจริงหลายๆอย่าง จากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็จูบกันอย่างดูดดื่ม เวลาต่อมาทุกคนในโรงเรียนเนี่ยก็จบการศึกษา แซคเนี่ยก็ถอดชุดมารับใบประกาศเลยนะ และหนังก็ได้จบลงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับหนังเรื่องนี้ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดเก้า คะแนน Rotten Tomato สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mozz Video ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ